นายกหน่อย หนุนงบ 4.8 แสนบาท ร่วมจัดงานแข่งเรือยาวบึงละหานลูกนก ดันประเพณีชุมชน สู่การท่องเที่ยวเชิงกีฬา วันที่ 25 ตุลาคม 2568 นางยลดาหวังสุภกิจโกศล นายกอบจ.นครราชสีมา ได้เดินทางไปร่วมเปิดงานแข่งเรือยาวบึงละหานลูกนก ที่อำเภอบ้านเหลื่อม จังหวัดนครราชสีมา ในโอกาสนี้ อบจ.นครราชสีมาได้สนับสนุนงบประมาณจำนวน 480,000 บาท เพื่อให้การจัดงานมีความยิ่งใหญ่ สมกับเป็นงานประเพณีของท้องถิ่นที่สร้างความรัก ความสามัคคี นอกจากนี้ยังได้เพิ่มกิจกรรมการจำหน่ายสินค้าอาหารในโซนตลาดนัดชุมชน ให้ประชาชนภายในพื้นที่กว่า 100 ร้านค้า เพื่อสร้างรายได้หมุนเวียนให้ชุมชน งานแข่งเรือยาวบึงละหานลูกนกนี้จะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ถูกบรรจุในแคมเปญโคราชเที่ยวได้ทุกเดือนของอบจ.นครราชสีมาอีกด้วย
ปีนี้ปีที่ 2 เราจัดได้ยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้น เพราะว่าเราได้รับงบสนับสนุนจากทางการองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา โดยท่านนายกยลดาวัสุโกศลนะครับแล้วก็ท่านนายกบุญช่วยช่วยกันงบทั้งสองส่วนเนี่ยก็มารวมกันจัดงานได้ยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้น แน่นอนครับก็ฝากท่านนายกยลดานี่ครับสนับสนุนงบประมาณให้กับทางองค์การบริหารส่วนตำบล บ้านเหลื่อมของเรานะครับ แล้วก็อยากจะทำให้ยิ่งใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆครับให้เป็นงานประจำอำเภอไปถึงงานประจำจังหวัดนะครับ
งานแข่งเรือยาวบึงละหานลูกนก ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนร่วมกันจัดงาน เพื่อผลักดันวิถีประเพณีชุมชน สู่การท่องเที่ยวเชิงกีฬา โดยในปีนี้มีทีมเรือยาวเข้าร่วมการแข่งขันเป็นจำนวนมาก ในรุ่น 20 ฝีพาย 30 ฝีพาย และ 5 ฝีพาย ทั้งประเภททั่วไป ประเภทในตำบลบ้านเหลื่อม และประเภทท้องถิ่นท้องที่ การจัดงานได้รับเกียรติจากนายพรเทพสิริโรจนกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนครราชสีมา เขต 16 เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนายโกวิท ลาวัลย์ศิริ สมาชิกสภาอบจ.อำเภอบ้านเหลื่อม นายบุญช่วยเลิกชัยภูมิ นายกอบต.บ้านเหลื่อม พร้อมคณะผู้บริหารและสมาชิก นายสัญญาศาสนนันท์ ปลัดอำเภอ และประชาชนชาวอำเภอบ้านเหลื่อม พื้นที่ใกล้เคียง และนักท่องเที่ยวที่มาร่วมชมการแข่งขันอย่างคับคั่ง สร้างคน สร้างเศรษฐกิจ สร้างเมืองโคราช